ถึงสะพานปากเปรมแล้ว สะพานแรก สะพานติณสูลานนท์ เห็นฝั่งสงขลาแล้ว
ฝั่งนู้น
มันเป็นสะพานยาวที่สุดเลย เดี๋ยวยังมีอีกสะพานหนึ่ง
เป็นน้ำจืดเนี่ย
มันน้ำกร่อย น้ำของ มันเป็นทะเลสาบอะ เนี่ยมันเชื่อมเข้าไปถึงอะไรนะ พัทลุงถึงนู่นนะ มันน้ำมันก็เชิงจืดมั้ง
แปลกว่ะ ทำไมทะเลสาบมันกว้างจัง
มันเป็นทะเลสาบ แต่เห็นควาย วัวควายตั้งแถวพัทลุงมันก็อยู่เนี่ยนะ เป็นควายน้ำก็เรียกกัน
โอ้ นี่เขากำลังทำนี่ไว้เดินเที่ยว ดีจัง เธอ ทะเลสาบมันเขาสร้างเหรอ
สร้างไหน มันก็เป็นทะเลสาบอยู่แล้ว มันเป็นทะเลสาบ
แต่น้ำมันมีขึ้นมีลงไหมอะ
ก็มันเชื่อมไปถึงพัทลุง ถึงระโนด ถึงนั้น ที่บ้านแม่เราเงี้ย
กินข้าว ไม่ได้กินข้าวให้ขายเขาอะ
กินตรงไหนดิ สงขลามันจะถึงแล้วนี่ เรากินตรงนี้ มีก็ขายข้าวบอกว่าร้านข้าวตรงนี้ ที่มันมีจุดพักจุดจอดขายของนะ ซ้ายมือนี่ยังมีบอกว่า
ได้หาร้านนั่งกินนี่ ไม่ใช่กินปั๊ม กินขายของนี่มาเที่ยว
ไม่ใช่ปั๊ม มันเป็น ก็มันเป็นที่ร้านเป็นจุดเนี่ย ตรงแถวนี้ นี่ร้านนี้เหรอ นี่ร้านอะไร ศิลดา เออ จะเห็น เออ นี่ร้านนี้ไง เดี๋ยวไป จะถึงสงขลาแล้ว นิดเดียว หากินสงขลาก็ได้ จะเสิร์ชร้านก่อนดิ ได้เลย มีอาหารอะไรบ้างสงขลา อาหารสงขลามีอะไรอร่อยบ้าง เกาะยอ คุณจิตซีฟู้ดเนี่ย กำลังจะขึ้นสะพาน 2 แล้ว สีใสฮาลาล
ทำไมไม่เคยคุ้นทางนี้เลย ไม่เคยมา
ไม่เคยมาเหรอทางนี้ ทางสะพานป๋าเปรมไหม ฮะ
เคย ทำไมจะไม่เคยแล้ว เราเรียน
เขาบอกไม่คุ้น เขาบอกไม่คุ้น เขาทำเป็นไอ้นู่น เป็นโดมหอยอะไรนะ ทำเสร็จยังวะ เป็น 10 ปีแล้ว คืออะไรวะ เป็นรูปหอยอะไรวะตรงนั้น ตั้งแต่เป็น 10 ปีก่อนทำอยู่ โดมหอย ขึ้นสะพานป๋าเปรม 2 แล้ว เมื่อก่อนพอลงสะพานนี่แม่งมีด่านหน้าโรงพยาบาล
เราว่าอะไรดำๆ
หน้าโรงพยาบาลสงขลาพอดี
มีอะไรทำไมตรงนี้มันเป็น
นี่คืออะไรวะ เป็นโดมอะไรแล้ว เป็นอะไรนะ เป็นพิพิธภัณฑ์หรืออะไรนี่แหละ เป็นอะไรสักอย่าง เรามาถึงสงขลา เดี๋ยวขากลับนั่งเรือกันไปนะ นั่งเรือไปขึ้นฝั่งโน้นดีกว่า ไม่ต้องมาทางสะพานป๋าเปรมแล้ว ถึงโรงพยาบาลสงขลาแล้ว โรงพยาบาลก็ทำใหม่อีกแล้ว